โอ้ยปลาอย่างเนี้ยแหละพี่น้องคือมาเต็มอาญาอาญาแท้พี่น้องนะครับ อุ้ยอุ้ยหลายอยู่เด้พุ่นนะ เอ้ามันปลาหยัง ไปเบิ่งกันกัน <laughs> เอ้านี่แหละครับ ใต้ประตูระบายน้ำบ้านหัวขัวครับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีไปเอาไปเบิ่งกันว่ามันถือปลาอีหยังครับพี่น้องคือเป็นสีโพโพอยู่ ถ้าเบิ่งว่าผิดก็น่าจะเป็นปลาไอ้ ปลาสอนไส้หรือว่าปลาหากล้วยแหละพี่น้องเอา แล้วครับคนก็ยกหลายหลายแต่ว่า สะดุ้งนี่น่าจะถือดีกว่าหมู่อ๋อมันอยู่เลาะๆน้ำไหลครับเอ้า เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งครับพี่น้องไปกันเลยครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นกันครับอู้ยปลาหากล้วยอีดี ปลาหากล้วยครับพี่น้อง อู้เขาบ่เขาบ่จังหวะนี้ครับ ซูมเข้าไปครับอุ้ย สวยสวย เอาสุดยอด คนละครับ ปลาขัดใส่ ปลาคือมาตัวงามแท้ นี่ครับ งามครับ เอาสุดยอด รอเบิ่งจังหวะต่อไปให้พี่น้องเด้อ สิเป็นจังไดครับผม ผู้ป่าบ่อนที่ดีตรงกลาง มาพี่น้องลุ้นกันครับ สวดอีกบ่ สวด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  ซูมเข้าไปจักหน่อย บาดนี้เป็นไดอู้มาคือเก่าครับ มันบ่ปานใดครับพี่น้อง อืมตัวนี้บ่มีปลาหากล้วยครับ อืม ปลาน้อย สะดุ้งนี้ก็เข้าดีอยู่แต่ว่าว่าพอแล้วนะ เอาคุณก็พอได้ครับพี่น้อง มีสายลงไป อืมเอาเอา น้ำวนๆแบบนี้น่าจะเข้าหลาย แม่นบ่ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สวยๆครับพี่น้อง มานี่ครับ
ฟางไปเอามัดกระดุมไปเมียบ้าน เพิ่นพกพอฟางเพิ่นก็บ่มา
นี่ยังไง เนี่ย อืม เอ๊ะหน่อยลงเรื่อยๆ <laughs> ว่าว่าไดครับช่วงแรกๆถือดีเพิ่นว่านะครับตอนนี้ก็เริ่มงดลงแล้ว เออช่วงค่ำๆปลาก็เริ่มงดครับ บ้านหัวขัวลำห้วยหลวงครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้ครับ